สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับ เราพบกันที่สถานีชุมทางบางซื่อในยามบ่ายๆกับขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่ 31 กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่ โอ้โหกำลังจะเข้าชาน2นะวันนี้ได้รถจักร Alsthom ด้วยนะครับ เป็นภาพที่หายากมากๆนะ Alsthom ลากรถ CNR นะ สำหรับหัวรถจักรนะเป็น Alsthom 4136 เครื่องยนต์ MTU นี่นะครับ Alsthom 4136 ไม่แน่ใจว่าจะมีการเปลี่ยนรถจักรหรือเปล่านะหรือว่ายิงยาวลงใต้เลยนะ คิดว่าน่าจะทำการเปลี่ยนดีเซลนะเพราะว่าผมได้ยินเสียงปลดขอบพ่วงแล้วนะตอนนี้ ไปแล้วครับ 4136 กลับลงรถจักรบางซื่อ นานๆนะครับก็จะได้เห็นหัวรถจักร Alsthom เนี่ยลากลิ้วรถนอน CNR นะรถด่วนพิเศษนะ นี่ก็เป็นตู้ปั่นไฟนะแล้วก็เป็นตู้โดยสาร ขบวนทักษิณารัถย์กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่ สำหรับตอนนี้หัวรถจักรดีเซลที่จะมาทำการเปลี่ยนขบวน 31 นะ เป็นดีเซล Hitachi 4511 ซึ่งก็เป็นรถจักรคันโปรดอีกคันหนึ่งของผมนะ เข้ามาต่อแล้วครับ สุดยอดครับลูกชาย 4511 ก็ทำการต่อเรียบร้อยนะ โอ้โหลูกชายผมนี่เสียงดีจริงๆนะ4511ตอนนี้ทางสถานีก็ได้ให้สัญญาณนะสัญญาณระฆังแล้วก็ธงเขียวปล่อยขบวนทักษิณารัถย์ที่31กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่ วันนี้แดดดีนะท่านผู้ชมครับก็เราได้เห็นท้องฟ้าใสๆพร้อมกับบรรยากาศเมืองสวยๆของกรุงเทพเนาะ สีรถจากฮิตาชิอันฟรุ้งฟริ้งนะ ครับก็ออกแล้วนะขบวน31ทักษิณารัถย์ ก็ทำการเปลี่ยนจากรถจักร Alsthom 4136 เป็น Hitachi 4511 ไม่ใช่ใครที่ไหนนะ ลูกชายผมเองนะ4511 ครับตอนนี้ก็ได้เคลื่อนออกแล้วนะขบวน 31 ทักษิณารัถย์ พร้อมกับบรรยากาศท้องฟ้าใสๆสวยๆที่บางซื่อนะในช่วงหน้าร้อนนี่ <laughs> ไปแล้วนะครับสถานีต่อไปสถานีบางบำรุนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ